TawanReview สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษพร้อมกันเลยนะครับ Hello everyone, this is TawanReview Channel. In this video clip I will speak both Thai and English language. เราเคยเจอปัญหาตัวนี้ไหมครับ ตัวไอตัวฟินหางแนวตั้งเนี่ย เวลาเล่นไปมันชอบโยกอย่างนี้ มันไม่แข็งแรงนะครับ จะมาดูกันนะครับว่าวิธีล็อกยังไงให้เขาอยู่นิ่ง ๆ ได้ แล้วไม่ต้องมาซ่อมใหม่ Have you ever found this problem? This vertical stabilizer movable like this, move left and right. Let's see the easy way to fix this one to unmovable. วิธีการนะครับก็เราหาตัวแท่งคาร์บอนเล็ก ๆ แบบนี้อ่ะมาดูกันใกล้ๆนี่นะครับ เนี่ยเราไปหาซื้อจากร้าน อาร์ ซี นะครับ You just go to the R C shop and buy the small carbon like this. หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการเจาะไปที่ตัวนี้ then punch to this until it's เราก็เจาะจากตรงนี้นะครับ ทะลุมาด้านนี้ you do like this then จากนั้นนะครับเราออกมา เราจะตั้งเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ใช้ปืนกาวเนี่ยหยอดจุดบนไว้ก่อนนะฮะเราแตะเข้าไปตรงนี้ แล้วเราก็แตะเข้าไป เราจะไม่ทะลุแล้วนะครับ Use the glue fix to this hole. This is the first นะ first side ด้านด้านนี้ด้านแรกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะทำการแตะมาที่ตรงนี้ ใช้ปืนกาว Then you use the glue fix to this position แตะลงไป แล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดฉากเนี่ย จับตรงนี้ด้วยนะครับ แตะ ให้ตรงได้ฉาก กดไว้ก่อนนะครับ and waiting until it fix พอเราเสร็จข้างนี้นะครับ เราก็ทำอีกด้านหนึ่ง เราจะเห็นว่าตำแหน่งที่เราเจาะรูไว้ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เนี่ย เราก็หยอดตัวกาวร้อนเข้าไป เอาตัวนี้แตะแท่งคาร์บอนเนี่ย แตะกลับไปที่รู มันก็จะเป็นรูเดียวกับทางฝั่งนู้นนะครับ หลังจากนั้นวาง ทีนี้จะง่ายแล้วเพราะว่าด้านนะได้ฉากแล้วนะครับ เราก็เอาตัวนี้เนี่ยนะยกขึ้นมานิดนึง หยอดกาวร้อน แตะลงไป After finish the first side, this is very easy to do the same way like this. เท่านี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อย Finish is very easy to use only the small carbon to fix the right and left side. อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ It will be great if you play subscribe. Happy fun flying TawanReview Thailand สวัสดีครับ